นานมาแล้วสมัยการกำเนิดของจักรวาลยุคเริ่มต้น เหล่าแฮมสเตอร์ผู้ได้รับการวิวัฒนาการ มีความคิดสติปัญญาอันล้ำเลิศ ได้ออกท่องสู่จักรวาล แต่ว่าเหตุการณ์ไม่เป็นดังที่พวกเขาคิด เหล่าแฮมสเตอร์ทั้งหลายถูกดูดเข้าไปในรูหนอน และวาร์ปมายังสถานที่หนึ่ง เหล่าแฮมสเตอร์นับล้านตัวต้องมาประสบพบเจอกับสิ่งแปลกประหลาด พวกเขาหลงทางอยู่ใน universe แต่เหล่าแฮมสเตอร์ที่กระจัดกระจายไปตามท้องจักรวาลนั้น ก็ได้รวบรวมเศษซากอุปกรณ์มาประกอบเป็นยานอวกาศขึ้นมาใหม่ และพวกเขาก็พยายามที่จะกลับบ้าน ระหว่างทางก็มีการสำรวจไปเรื่อยๆ สวัสดีทุกคน แฮมสเตอร์ทุกคนเลยนะ ฉันอยู่ในดาว ดวงนี้มีชื่อว่าอลิส คุณชื่อว่าอะไร เอาละครับ เดี๋ยวพี่เอกก็จะใส่ชื่อของพี่เอกลงไปนะตอนนี้ อ้าว พิมพ์ผิด <laughs> โอเค vaha555 นั่นเองนะครับ เกมนี้เป็นเกมแนวท่องอวกาศนะครับ แล้วก็เป็นแนวกาชาด้วยนะ ก็คือมีการสุ่มของนั่นเอง โอเค Nice to meet you ยินดีที่ได้พบนะ คุณ vaha555 เอาละ ขั้นแรกเลยเนี่ย ช่วยซ่อมดาวของฉันให้หน่อย โดยซ่อมจากตรงนี้แล้วกันนะ นี่ อยากให้ซ่อมตรงนี้นะจ๊ะ เอาละครับ เราก็จะทำการซ่อมนะครับ อันนี้เรียกว่าอะไรอะ โอเค ที่เหลือก็ซ่อมอีก2อันให้ด้วย เพื่อสำหรับใช้งานได้ ตรงนั้นน่าจะเป็นสิ่งก่อสร้าง อันนี้น่าจะเป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านของคุณอลิสเขาเนาะ แล้วก็ซ่อมต้นไม้เหรอ อาจจะเป็นพืชอะไรบางอย่างนะครับ โอเค ตอนนี้คุณซ่อมให้แล้ว ฉันจะมอบดวงดาวให้กับคุณ เอาไว้สำหรับสร้างสิ่งก่อสร้างต่อไป ขอบคุณมากๆที่ช่วยเหลือฉันนะ ต่อไปก็ออกไปสู่อวกาศ แล้วก็จับสัตว์มาทั้งหมด 24 ตัว เพื่อทำการช่วยเหลือฉัน นี่ ตอนนี้ฉันซ่อมมือจับให้คุณใหม่แล้ว คุณก็ไป save animal มาให้ฉันนะ จากนั้นพี่เอกก็โดดขึ้นยานอวกาศนะครับ โอ้ นี่ไงเป็นกาชาแบบนี้เนาะ เอาละ เราจะต้องทำการเลื่อนแล้วก็จับนะครับ จับสัตว์มาทั้งหมด 24 ตัวให้เขา ใช่ไหมเอ่ย นี่โยก นี่น่ารักมากเลยเห็นไหม ดูคันโยกเป็นรูปมืออ่ะ 4 นิ้ว <laughs> เดี๋ยว สัตว์ใช่ไหม สัตว์น่าจะเป็นอันสีฟ้าๆ นี่เจอแล้ว ต้องกดนะครับ เพื่อลงไปเก็บลูกออฟทั้งหลายนะ ลูกออฟมีหลายประเภทเลยนะครับ นี่พี่เอกได้อะไรมาเนี่ย โบบ้าสล็อต โอ้อย่างเท่ สล็อตที่กำลังดื่มชานมไข่มุกด้วยดูดิ มีไข่มุกเป็นเม็ดๆด้วยทุกคน แล้วไปทำอะไรครับ จับได้แล้ว อ๋อ เอามาไว้ในดวงดาวนี้นี่เอง อ๋อ เขาไม่มีสัตว์ดวงดาวนี้ เราต้องไปจับสัตว์มาให้เขา สนุกสนุกอย่างนี้นะครับ ชอบ อะไรอ่ะ ช่วย8สัตว์เลี้ยงนะ แล้วก็ทำให้เกิด อ๋อ ให้ช่วยสัตว์ให้ครบนะครับ แล้วก็สร้างสิ่งก่อสร้างและอัปเกรดให้ครบนะ ถึงจะผ่านดวงดาวดวงนี้ไปได้ ก็น่าสนุกดีนะ เฮ้ย มีรับของด้วยครับทุกคน อ๋อ ได้รับเป็นรายวัน โอเค โอเค เรามามุ่งเน้นกับการเก็บของเราดีกว่า มันอยู่ข้างล่างอ่ะ หยิบไม่ได้อ่ะ แต่ว่าก็มีเงินมีหินอะไรด้วยนะ น่าจะจำเป็นนะครับ ลองตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ เรียบร้อย โอ้โห ได้เยอะเลย นี่ มีตังค์แล้ว อ๋อ เก็บเศษหินขึ้นมาก็จะได้ข้างล่างนะครับ 1-30 พี่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไปทำอะไรนะ นี่ โอ้โห บวกอีก1นะ ได้เยอะด้วยนะ เดี๋ยว เราเอาตรงนี้ก่อน มันเหวี่ยงไปไม่ถึงก็ได้แค่เนี้ย ลองคีบดู ปั๊บ ได้ตัวใหม่แน่อย่างนี้ อะไรอะ เย้ บอมบี้วอล ฮะ ระเบิด เป็นหนอนระเบิดครับ แต่หน้าตาไม่ค่อยเหมือนหนอนระเบิดนะครับ มันเป็นเหมือนกับ ไอเนี่ย อะไรอะ แมงกะพรุนน่ะ โห แตกอะ เอ้ย เราได้บวกมาต้อง6แน่ ถ้าเต็มต้องได้อะไรบางอย่างแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้พี่เอกไม่รู้ว่าได้อะไรเนาะ ตรงนี้ ฟับ นี่ ก็ทำการเก็บเงินไปด้วยนะครับ พี่เอกว่าเงินเนี่ยน่าจะใช้อัปเกรดพวกบ้านแหละ เอาละตอนนี้ได้อีกตัวหนึ่งแน่นะ ตัวอะไรเอ่ย เฮ้ย ยังเท่ โฟนชิม โอ้โห ดู <laughs> ดูนั่งเล่นดิ เฮ้ย มันแบบ คุ้นมากอะ ท่าทางนี่คือแบบเดี๋ยวนี้เลยนะ <laughs> โซเชียลลิซึมนะครับ นั่งเล่นโทรศัพท์ โอเค เอาไม่ได้อะ ตรงมุมพี่เอกว่าต้องไปตรงอื่นก่อนนะ อยากได้ไอ้เนี่ยที่เป็นรูปแตงโมข้างล่างอะ สีแดงๆเขียวๆอะ อันใหญ่อะ ไม่แน่ใจว่าจะคีบได้ไหม เดี๋ยวเราเริ่มคีบจากแถวๆนี้ก่อนดีกว่า มันต้องขุดลงไปอะ ใช่ไหม เราให้ไหลไปรวมกัน พี่เอกว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะ งั้นเรางัดตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ไหลจริงๆด้วย อะไรอะ ทุกคนพี่เอกได้กรงครับ คิดแนกเค้กเอาเป็นกรงสำหรับลักพาตัว เฮ้ย เรามีโอกาสที่จะไปลักพาตัวสัตว์ของคนอื่นด้วยแหละทุกคน นี่ที่ไหนอ่ะ เฮ้ยลิงอ่ะลิงอยากได้ลิงจับ ปั๊บเขาให้ เฮ้ยได้ตังค์เอาเกลนเสียใจด้วยนะ <laughs> โอ้โห 6,000 10,000แล้วอ่ะ เฮ้ยรวยรวยอย่างนี้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว งั้นเราก็ต้องเก็บทุกอย่างครับตามนั้นตามนั้นต้องเก็บทุกอย่าง ฟึบ เฮ้ยได้มาแล้ว ตัวอะไรโอ้ได้เป็นพลอยมาพี่เอกว่าพลอยก็น่าจะเอาไปทำอะไรบางอย่างเนาะ จับปึ๊บปึ๊บไม่ได้2อันได้อันเดียว อะไรอะครับ โดรน เราเอาโดรนไว้สำหรับอ๋อไว้สำหรับปกป้องสัตว์เลี้ยงของเราจากการขโมย อ๋อได้3อันเหรอ ตอนนี้มีอันหนึ่งละ ฟึบ ได้อะไรเอ่ย โอ้ไปอีกแล้วโอ้โหงานนี้ปั๊มเงินครับปั๊มเงินนี่มาเลย เอาตัวไหนดีอะ เอาลิงนี่ละกันดูฉลาดฉลาดดีนะครับลิงตัวนี้ เฮ้ยโหโดนยิงครับ ได้แค่ 1,800 เอง ไปตรงอื่นต่อไปตรงอื่นต่อ คีบ นี่ เป็นหมื่นแล้วนะตอนนี้เป็นหมื่นแล้วทุกคน คีบ เรียบร้อยได้อะไรอะ ลุ้นลุ้นโอ้โหได้3รูบี้ มันลุ้นดีนะครับเนี่ยสนุกดีนะทุกคน ใครยังไม่เคยเล่นลองโหลดมาเล่นดูได้นะครับ เกมแบบนี่ถ้ามีเพื่อนเล่นนี่แบบมันจะสนุกมากเลยนะ โชะดูดขึ้นมาจะแกล้งกันได้สนุกสนานมากเลยนะ เอานี่เลยนี่ครับม่วงๆนี่แหละ ได้อะไรเอ่ย โหได้มาอีก8คลอก็เป็น21อ๋อเรามีจำนวนจำกัดที่24อันนะครับ อะไรอะ blockade เหรอ เอาไว้บล็อกไม่ให้ หาเงิน คือยังไงอะ อ๋อใส่ได้กับสถานที่ก่อสร้าง โดนัลด์ทรัมป์เหรอครับ <laughs> เฮ้ยเราได้มา 6,000 หน้าตาไม่ค่อยเหมือนโดนัลด์ทรัมป์นะ เอาละต่อทุกคนมา คีบโอ้ยจะถึงแตงโมแล้วจะถึงแตงโมแล้ว โอ้โห 2,900 ตอนนี้เงินไหลมาเทมาครับทุกคน พี่แกคีบมันได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเอาข้างๆออกไปก่อนเนาะเดี๋ยวมันไปติดข้างๆเย่มาแล้วเฮ้ยอะไรอะ hacking pot อ๋อเราสามารถทำการ hacking เงินของคนอื่น ผู้เล่นคนอื่นได้ครับ วินนี่นะวินนี่โอเคขอลองวินนี่หน่อยนะ แล้วก็ทำยังไงอ่ะกดได้3ที กด3ทีกดตรงไหนอ่ะ อ๋อกดตรงนี้ แล้วก็ได้เงินมา 3,600 เนี่ยเหรออุ้ยระเบิดอ่ะ แล้วก็กดตรงนี้ โอ้ <laughs> ได้มา 14,000 เสียใจด้วยนะวินนี่ปรืด 40,000 แล้วว่ะทุกคน เดี๋ยวเก็บตรงนี้ไปก่อนเก็บฟ้าบนี่เคลียร์ทางเคลียร์ทางเอ้ ไปเรื่อยๆนะครับข้างล่างก็ได้ 10/30 แล้ว เอาขึ้นมาให้หมดนี่ พี่เอกสงสัยอันเนี้ยครับมันคืออะไรอ่ะเป็นรูปแบบ เครื่องหมายคำถามด้วยอ่ะ อะไรอ่ะ 3x coin ในการดึงขึ้นมา5ครั้งอ๋อ ต่อไปนี้เราสามารถได้เงินเพิ่มขึ้นนะครับ3เท่า จากการวางลงไป5ครั้งเพราะฉะนั้นเราต้องไปที่มีเงินเยอะๆนี่เอาขึ้นมา นี่ได้เท่าไหร่ปั๊บ โห 7,200 ปกติได้ 1,000 2,000 นี่เรียบร้อยโอ้โห 50,000 <laughs> เงินมาลืมไปต้องไปเอาเงิน อันนี้ได้อะไรอ่ะ บล็อกอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเราเอาไปบล็อกเขาได้เราก็ได้ตังค์เหมือนกันนะ โอ้ที่นี่หรูมากอะดาวอะไรอะ ปล่อยลงตรงกลางเลยกันอุ้ย เฮ้ย เขามีบาเรียทุกคนเขามีบาเรีย โอ้โหมันค่อนข้างยากเหมือนกันนะเดี๋ยว เอาไปอีกสักอันแล้วกัน เผื่อได้ของดีฟึบ โป๊ะ นี่อะไรอะ ฝนดาวตก ปัง <laughs> ตกกันอย่างนี้เลยเหรอ มันได้อะไรฝนดาวตกเนี่ยฟึบได้อันเดียวด้วยอะ โอ้โหบวก5ทุกคนบวก5น่าจะเร็วขึ้นเนาะ เก็บอีกเก็บอีก ปึ๊บ บวก5 21แล้ว อีกนิดนึงนี่เราจะได้ตัวใหม่เยอะๆนะครับ ไปอีกแล้วโอ้โหชอบชอบชอบ ไป จับของเพื่อนจับของเพื่อน ชื่ออะไรอ่ะ เจตรินหรือเปล่านี่เอาตัวนี้ดีกว่านะครับเท่ดี 5,400ขอโทษนะครับโอ้โห 60,000 แล้วว่า หยิบซะเลยนี่แน่ได้ตัวอะไรอ่ะคราวนี้ ลุ้นลุ้นลุ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรอ่ะบาบูนครับเป็นลิงบาบูน โหอย่างเท่อะถือระเบิดด้วยอ่ะ ได้มาเยอะแล้วนะตอนนี้ คราวนี้ได้อะไรมาครับแจ็คพอตอีกแล้วโอ้โห โหคนนี้ 30,000 เอาซะนี่ 6,000 9,000 เอาระเบิดได้มาอีก 9,000 นะโอ้โหขอบคุณมากเลยนะ โหเราจะมี100,000แล้วทุกคนนี่ได้ตัวอะไรอะครับปั๊บ พี่เอกได้ของมา โอ้เป็นรูบี้เป็นเพชร นี้เลยพี่เอกอยากรู้มากว่ามันคืออะไรนะครับอุตส่าห์โกยออกไปจนหมด ปั๊บมาแล้วตัวอะไรอะได้ตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ยยังเท่ได้วูคง เฮ้ยทุกคนพี่เอกได้วูคงอะ โอ้เทพเจ้าวานอนโอ้ อะไรอะได้บูปินอะไรมาด้วยเคลมเลยครับปั๊บ ขอบคุณที่จับสัตว์เลี้ยงมาให้เรานี่คือ home key นี่คือกุญแจบ้านของคุณ พี่เอกได้กุญแจบ้านอะกุญแจเมืองอะครับ เอาละ เราจะมีบ้านในดาวดวงนี้แล้ว โอ้ขอบคุณมากเลยนะอันนี้ให้เป็นรางวัลนะครับอลิสให้บ้านเป็นรางวัลแล้วก็เราก็ไปหา prop มันแต่งเอง prop หรือเฟอร์นิเจอร์นะเราก็หามาแต่งเองนะครับ คุณได้บูปินไปแล้วนะบูปินก็คือพิมพ์เขียวนะแล้วก็ได้บ้านแล้วนะ เอาละโอ้โหคราวนี้เราก็สามารถมีบ้านได้นะครับ อะไรอะ ยัง ไม่ซื้อ <laughs> ยังไม่ซื้อขอเล่นก่อน แล้วก็ Habit ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่เพาะเลี้ยงนะครับพี่เอกก็ได้มาต้องหลายตัวแล้วนะเหลืออีก2ตัวเดี๋ยวขออัปเกรดตรงนี้โอ้นี่มาแล้วปับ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  ก็อัปเกรดได้นะครับแล้วก็สถานที่ตรงนี้ก็จะ สวยขึ้นนะแล้วก็ น่าจะแบบไม่โดนโจมตีทีเดียวพังอ่ะนะแต่ว่าถ้ามากันเยอะๆก็พังได้เหมือนกันนะคนละที2ทีอย่างเงี้ย นี่เรามีตังค์เป็นแสนเราไม่ต้องกลัวเราอัปเกรดไปเลยนะครับ นี่อีกสักอันนึงไปเลย เท่ ขึ้นมาเป็นลิง3หัว อันนี้เหลือ 13,000 ไม่พอแล้วทุกคน ไม่พอละ เดี๋ยว ไปจับสัตว์ต่อนะ นี่ช่วงนี้ต้องปั๊มเงินต้องปั๊มเงินไม่ไหวละ ฮึบ เฮ้ยทุกคนพี่เอกได้ เฮ้ยเดี๋ยวอันใหญ่อันใหญ่ เคลมมาเลยนี่โอ้โหยังเท่ เดี๋ยวเฮ้ยเอาไอ้ลูกแตงโมนี่ขึ้นมาก่อน มาตรงแล้วคีบมาอย่าโอ้โหเกือบไปนึกว่าอันอื่นติดขึ้นมาแทน ได้มาแล้วลูกแตงโมเอ้ยพี่เอกได้อะไรอ่ะ Tropical Pop นะครับเป็นโต๊ะกินข้าวอ่ะ นะครับเป็นโต๊ะกินข้าวแบบนั่งกับพื้นอ่ะ ใช่ไหมนี่ไงโต๊ะกินข้าวกินกาแฟโต๊ะอ่านหนังสือ สไตล์ออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับประมาณนั้นนะ เท่เท่ เอาละคราวนี้เราก็ไปจับสัตว์เลี้ยงต่อนะครับ แสดงว่าถ้าเราเก็บพวกหินเนี่ยมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะ หินเนี่ยก็จะมาบวกข้างล่างเพิ่มเห็นไหมคราวนี้ถ้าเรามีหินครบ30อันเราจะได้ตะขออันใหญ่มา1ครั้งเราก็ไปเก็บคุณแตงโมได้เลย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อันนี้ได้อะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคน Astro Key กุญแจอวกาศ ทำไงอ่ะให้ลากลงนะครับเพื่อไปยัง Astro Key ไปกุญแจอวกาศใช่ไหม แล้วก็ นี่ insert card เข้าไปเรียบร้อยนะครับ เอาการ์ดใส่เข้าไปแล้วก็หมุน เป็นกาชาปองอวกาศ แล้วก็มีโอกาสได้ทั้งเพชร ไม่ใช่เพชร อันนี้ต้องเรียกพลอย พลอยเป็น ruby นะ แล้วก็เงินนะครับ เอาอะไรดีอะพลอยพี่เอกยังไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรเนาะ โอเค ได้ครั้งเดียวก็ยังดีนะครับ เก็บ รู้แล้ว รู้แล้ว คราวนี้ก็เล่นสบายแล้วนะครับ โอ้ได้เป็น ruby นะ นี่คีบขึ้นมาอีกนะครับ ไม่รู้ได้อะไร เฮ้ย อะไรอะ style token เนาะมันเอาไว้ทำอะไรอะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสไตล์เหรอ เป็นสไตล์ สไตล์ก็น่าจะเป็นแบบรูปแบบการแต่งตัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เฮ้ย ฟรี ฟรี จิ้มนี่ครับ ฟรี ตึงตึงตึงขนาดนี้ ได้มาแล้ว โอ้ย เป็นชุดจริงด้วย โอ้เป็นสไตล์นะครับ สไตล์อย่างนี้แสดงว่าเราสามารถเปลี่ยนชุดอื่นได้เท่ๆอย่างนี้นะ100 ruby รู้แล้วนะครับว่าพลอยไว้ทำอะไรเนาะ100นะตอนนี้มีแค่80ไม่พอโอเค โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ นี่เราต้องเลื่อนไปตรงอื่นก่อนนะครับ แล้วก็เปิด Inventory ขึ้นมา เปลี่ยนจากกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเป็นอันนี้ เท่ไปเลยไหมล่ะ โอ้โห เท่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 เลื่อนใหม่ เลื่อนใหม่ เลื่อนใหม่ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดคราวนี้ก็ต้องเก็บอันนี้ เอ๋ invite friend ต้องชวนเพื่อน หรือซื้อ คืออะไรอ่ะ อ๋อ ตะขอหมด เอาโอเค ตะขอหมดเซ็งเลยกำลังเล่นเพลินๆ ตะขอหมดเฉยเลยทุกคน เอาก็สนุกดีนะครับเกมนี้ นี่เดี๋ยวกลับไปดูก่อน พี่เอกก็ได้สัตว์เลี้ยงมาทั้งหมดเท่านี้นะครับ 1 2 3 4 5 นะ แล้วก็ยังสามารถบิวตรงนี้ได้อีกนิดหน่อยใช่ไหม น่าจะพอได้แหละ ก็เป็นเกมกาชาที่แบบภาพสวยน่ารักดีนะครับ แล้วก็มีตัวเอกที่เป็นแฮมสเตอร์นะครับ แฮมสเตอร์ของจักรวาลนะ ใครอยากเล่นก็ลองเข้าไปเล่นดูนะ ชื่อเกมก็จะชื่อว่า Claw Stars นะครับ ก็ก๊อปชื่อคลิปพี่เอกไปค้นได้เลยนะครับ เกมมีน่าจะในทั้ง iOS นะครับ แล้วก็ Android สนุกมากๆนะครับ เล่นคลายเครียดได้ดีมากเลยสำหรับคลิปนี้ ใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์ให้เบรกด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า ชอบตัวนี้มากเลยอะดูขี้เกียจดี